เรื่อง ระบบสารสนเทศทางธุรกิจ ระบบสารสนเทศทางธุรกิจ เป็นระบบสารสนเทศที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนให้การดำเนินงานของธุรกิจดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยถูกออกแบบและพัฒนาให้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ทางธุรกิจ ตลอดจนช่วยส่งเสริมให้ทั้งองค์การสามารถประสานงานและใช้ข้อมูลร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในระดับปฏิบัติงานและระดับบริหาร โดยสามารถจำแนกระบบสารสนเทศตามหน้าที่ทางธุรกิจตามหน้าที่ดังต่อไปนี้
หนึ่ง ระบบสารสนเทศด้านการบัญชี สอง ระบบสารสนเทศด้านการเงิน สาม ระบบสารสนเทศด้านการตลาด สี่ ระบบสารสนเทศด้านการผลิตและการดำเนินงาน ห้า ระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรบุคคล ระบบสารสนเทศด้านการบัญชี
เรียกว่า เอ ไอ เอส จะเป็นระบบที่รวบรวมจัดระบบและนำเสนอสารสนเทศทางการบัญชีที่ช่วยในการตัดสินใจแก่ผู้ใช้สารสนเทศทั้งภายในและภายนอกองค์การ โดยระบบสารสนเทศทางบัญชีจะให้ความสำคัญกับสารสนเทศที่สามารถวัดค่าได้ หรือการประมวลผลเชิงปริมาณมากกว่าการแก้ปัญหาเชิงคุณภาพ ระบบสารสนเทศด้านการบัญชี จะประกอบด้วยสองส่วน คือ หนึ่ง ระบบบัญชีทางการเงิน สอง ระบบบัญชีผู้บริหาร ระบบสารสนเทศด้านการเงิน ระบบสารสนเทศด้านการเงิน จะเกี่ยวข้องกับการจัดการเงินสดหมุนเวียน ถ้าธุรกิจขาดเงินทุน อาจก่อให้เกิดปัญหาขึ้นทั้งโดยตรงและอ้อม การจัดการทางด้านการเงินจะมีหน้าที่สำคัญสามประการดังนี้ หนึ่ง การพยากรณ์ คือการศึกษา วิเคราะห์ การคาดการณ์ การกำหนดทางเลือก และการวางแผนทางด้านการเงินของธุรกิจ สอง การจัดการด้านการเงิน คือการบริหารเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม การควบคุมทางด้านการเงิน เป็นการติดตามผล ตรวจสอบ และประเมินความเหมาะสมในการดำเนินงานว่าเป็นไปได้ตามแผนที่กำหนดหรือไม่ ระบบสารสนเทศด้านการตลาด หนึ่ง ระบบสารสนเทศสำหรับการขาย จะประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบสารสนเทศสำหรับสนับสนุนการขาย จะรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของฝ่ายขาย เพื่อให้การขายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง ระบบสารสนเทศสำหรับวิเคราะห์การขาย จะรวบรวมสารสนเทศในเรื่องของกำไรหรือขาดทุนของผลิตภัณฑ์ หนึ่งจุดสาม ระบบสารสนเทศสำหรับการวิเคราะห์ลูกค้า จะช่วยในการวิเคราะห์ลูกค้าเพื่อให้ทราบถึงรูปแบบของการซื้อและประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ สอง ระบบสารสนเทศสำหรับการวิจัยตลาด จะประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง ระบบสารสนเทศสำหรับการวิจัยลูกค้า การวิจัยลูกค้าจะต่างกับการวิเคราะห์ลูกค้า ต่างกันที่ว่าการวิจัยลูกค้าจะมีขอบเขตของการใช้สารสนเทศกว้างกว่าการวิเคราะห์ลูกค้า สองจุดสอง ระบบสารสนเทศสำหรับการวิจัยตลาด การวิจัยตลาดจะให้ความสำคัญกับการหาขนาดของตลาดของแต่ละผลิตภัณฑ์ที่จะนำออกจำหน่าย ซึ่งอาจจะครอบคลุมทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สองจุดสาม ระบบสารสนเทศสำหรับการส่งเสริมการขาย เป็นระบบที่ให้ความสำคัญกับแผนงานทางด้านการโฆษณาและส่งเสริมการขาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการขาย เพิ่มยอดขายสินค้า และเพิ่มส่วนแบ่งตลาดให้สูงขึ้น สองจุดสี่ ระบบสารสนเทศสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการบริการ เป็นระบบที่วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ลักษณะและความต้องการของลูกค้าที่มีต่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สองจุดห้า ระบบสารสนเทศสำหรับการพยากรณ์การขาย เป็นระบบที่ใช้ในการวางแผนการขาย แผนการทำกำไรจากสินค้าหรือบริการในเวลาใดเวลาหนึ่งของบริษัท สองจุดหก ระบบสารสนเทศสำหรับการวางแผนกำไร เป็นระบบที่ให้ความสำคัญกับการวางแผนกำไรทั้งในระยะสั้นและระยะยาวของธุรกิจ สองจุดเจ็ด ระบบสารสนเทศสำหรับการกำหนดราคา การกำหนดราคาทางการตลาดจะต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้า คู่แข่งขัน กำลังซื้อของลูกค้า สองจุดแปด ระบบสารสนเทศสำหรับการควบคุมค่าใช้จ่าย การควบคุมค่าใช้จ่ายสามารถควบคุมได้โดยดูจากรายงานของผลการทำกำไรค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง หรือสาเหตุการคลาดเคลื่อนของค่าใช้จ่าย ระบบสารสนเทศด้านการผลิตและการดำเนินงาน หนึ่ง ข้อมูลการผลิตหรือการดำเนินงาน เป็นข้อมูลจากกระบวนการผลิตให้บริการ ซึ่งจะแสดงภาพปัจจุบันของระบบการผลิตของธุรกิจว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด สอง ข้อมูลสินค้าคลัง บันทึกปริมาณวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปที่เก็บไว้ในโกดัง สาม ข้อมูลจากผู้ขายวัตถุดิบ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณคุณสมบัติและราคาวัตถุดิบ ตลอดจนช่วงทางและต้นทุนในการลำเลียงวัตถุดิบ สี่ ข้อมูลแรงงานและบุคลากร ข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานในสายการผลิตและปฏิบัติการ เช่น อายุ การศึกษา และประสบการณ์ เป็นต้น ห้า กลยุทธ์องค์การ แผนกลยุทธ์องค์การขององค์การจะเป็นแม่บทและแนวทางในการกำหนดกลยุทธ์การผลิตและการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรบุคคล เรียกว่า เอช อาร์ ไอ เอส เป็นระบบสารสนเทศที่ถูกพัฒนาให้สนับสนุนการดำเนินงานด้านทรัพยากรบุคคล โดยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรบุคคลจะมีดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลตัวบุคลากร เป็นข้อมูลของสมาชิกแต่ละคนขององค์การ ซึ่งประกอบด้วย ประวัติ เงินเดือน และสวัสดิการ สอง ผังองค์การ แสดงโครงสร้างองค์การ การจัดหน่วยงานและแผนกำลังคน ซึ่งแสดงทั้งปริมาณและการจัดทรัพยากรบุคคล สาม ข้อมูลจากภายนอก ระบบบริหารทรัพยากรบุคคลมิใช่ระบบปิดที่ควบคุมและดูแลสมาชิกภายในองค์กรเท่านั้น แต่จะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ซึ่งต้องการข้อมูลจากภายนอกองค์การ จัดทำโดย นางสาวแพรวา ศรีรักษ์ เลขที่ สามสิบเอ็ด ระดับชั้น ปวช สองทับห้า สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณอาชีวศึกษา